ต้องพร้อมแล้วเนี่ย เสียทีหัวเราะ
ไอ้ซับแม่งสำคัญกว่าอินแน่
แต่โดนซับสำคัญกว่า ออกเถอะ
ช่วงแรกมันมีแอปปั้มมาได้ต่อยรัวไง บอสมันจะไม่ตายอยู่แล้วช่วงแรก
ห้าศูนย์เข้าแมป
ๆเอ้ยบาทนั้นอีกทีนึง
พี่พี่พี่ต้อกดบัฟให้ให้บาทด้วยพี่
กดกดแล้ว
ช่วยมาช่วยมาช่วย
กดแล้วกดแล้ว
ห้าสิบแล้วห้าสิบแล้ว
เข้าแมป
เข้าแมปแล้วพี่เข้าแมปแล้ว
เกิดเกิด
เกิดเกิด
เกิด เฮ้ย
เฮ้ยอยู่เหลืองเหลืองสามเหลืองสองเหลืองสองอยู่เหลืองสอง
ชิดเลยอ่ะ
เออเฮ้ยไม่มีใครมาไม่มีใคร
มันไม่มีใครมาไม่มีใครมาเอาเลยเอาเลย
มาเร็วเร็วมา
เลย ผมหลอกผมหลอกอยู่
มามาพี่เล็กพี่เล็กแล้ว
มันมันมันยังงงอยู่มันยังงงอยู่มันเดินตามมันเดินตาม
ขวาเนี่ย
เอาดิขวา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 แมปมันมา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 มา
ใครอยู่นอกเคหน่อยใครอยู่นอกเคหน่อย กูเคมันอยู่ กูเค
มันอยู่นะปลาปลาก่อน
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ปลายหินปลายหินอยู่
ปลาก่อนปลาก่อน
กูล้นว่ะ
หมดดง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 มันมา
มันมามันมา
มันเติมปัดดงอยู่ปัดดงอยู่
ตัดรัวแล้วล่ะตัดรัวตัดรัวอยู่โอ้เราแม่งต่อยน้อยว่ะ
เฮ้ยบอลได้เยอะอยู่
มามามาเรามาเล็กเล็กเล็ก
เล็กแล้วเข้ามา
ใส่เลยใส่ให้ครับ
เล็กแล้ว
มันมันมามันเข้า
จะตายจะตายจะตาย
หนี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 
มันเอ็ม
จริงเหรอ
ไม่ได้หรอ
ไอเต็ม
โอ้โหปั๊มต่อยนานว่ะเออมันไม่ล้ม